ไม่เคยมีใจให้ใครมาก่อน ไม่เคยอ่อนให้ความรักเลย จะมีใครๆมากมายคุ้นเคย แต่ไม่เคยมีใครอย่างเธอ จะต้องเหงา
วีรศักดิ์ครับผม เพื่อนๆที่ทำงานพี่ๆชอบเรียกกันว่าวีครับ
นั่งถอนใจ
แต่เพื่อนๆเก่าเรียกดิดครับผม
ครั้ง จะต้องพบเจอกับ
เรียนจบประถมจากโรงเรียนสุเหร่าคลองจันทร์
ใจ
มีพี่น้องกันห้าคนครับผมเป็นคนที่สี่
อยู่คนเดียว
ตัวเองน่าจะเป็นคนออกจะเรียบร้อยเพราะว่า คุยน้อยฮะ
ใจ มองไปรอบตัวก็ยังไม่เห็นใครทำไมต้องเป็นเรา
ชื่ออุไรวรรณนุตตโยธินค่ะ มีพี่น้องห้าคน เป็นลูกสาวของคุณพ่อสุรชัยค่ะ แล้วก็คุณแม่สุนันทา โชคดีนะคะ มีคุณแม่สองคน แล้วก็คุณแม่โสสุดาอีกคนนึงด้วยค่ะ
คอยบอกตัวเองว่าต้องมีสักวัน
จะเป็นเด็กที่ผอมๆ ตัวสูงๆ ตัวดำๆ ค่ะ บ้านนี้อยู่ในชุมชนมุสลิมนะคะ ก็จะเรียน ที่มัสยิดอะค่ะ เป็นโรงเรียนสุเหร่านะคะ ตอนประถม
มารักฉันที อยู่อย่างนี้มันนาน
เผอิญไปหาเพื่อนคนหนึ่งครับผม เขาเป็นครูสอนอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งแล้วกันแถวแถวหนองจอก ก็ได้ไปเจอ แฟนเขาเรียนอยู่ที่นั่นครับผม
ตอนใกล้จะจบรู้สึกว่าพี่วีเขาจะมาหาอาจารย์นะคะ อาจารย์ที่ที่สอนประจำวิชา
นิดนึงตามภาษาผู้ชายเห็น สาวๆน่ารักก็ปลื้มนิดนึง
คือเหมือนเวลาเลิกเรียนจะต้องเห็นเขานั่งอยู่ชั้นล่างของของของที่โรงเรียนนะคะ ก็เริ่มแปลกใจแล้วก็อาจารย์ก็จะอยู่ฟ้าอยู่ก่อนไหมทำกิจกรรมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถามว่าชอบผู้หญิงคนนี้แล้วก็เริ่มจีบยังไงเหรอก็ ไปดักรอเขาตอนเขาเลิกเรียน แล้วก็ ขออนุญาตเขาไปส่งบ้าน
ยามเมื่ออยู่ในวัยเรียน เราก็เพียรให้สมใจ ก่อนจะห่างจากกันไป เทอมสุดท้ายแล้วนะพวกเรา สุขเราสุขในดวงใจ มีทุกใดเราช่วยกัน อุปสรรคเราฝ่าฟัน เราขยันและหมั่นเพียร
ถึงวันที่เรารอคอย วันดีๆที่หายไป A brand new day has begun รักเรามีจนล้นใจ ส่งออกความรักต่อไป ออกไปแสงสว่าง เพราะโลกได้สร้างคนให้มีหัวใจ และค่อยๆเพิ่มเติมมาความรักใส่ เปิดใจเราไว้ให้เป็นสุขเปิดใจเราไว้
ได้โปรดอย่ายื่น
คบกันมาได้สักระยะหนึ่ง
มาให้
มันมีเหตุการณ์ที่
ฉันเอง
เขาเขาต้องไปไปทำหน้าที่ของเขาอ่ะ
ก็ปล่อยให้ฉันยืน
มันก็เป็นช่วงเวลาที่
ที่ก้น
เราต้องแยกแยกกันอ่ะช่วงนั้นนะประมาณ
สนใจ
เก้าปีสิบปีที่ที่ไม่ได้ไม่ได้เจอกัน
กับมือของนางฟ้า ฉันไม่กล้า จะฉุดไว้
หลังจากนั้นก็ต่างคนก็ต่างทำงาน ไปดำเนินชีวิต ของแต่ละคน
ปกติเขาจะต้องโทรหาตลอด ไม่งั้นก็คือจะเห็นกันตลอดเงี้ยค่ะ ก็เหมือน ขาดอะไรไปอย่างหนึ่ง
เรา ไม่ควร พบกัน เมื่อคนตั้งมากมายเขามองเธอกับฉัน ไม่ควร คู่กันเท่าไร เก็บมือที่บอบบางเก็บมือของนางฟ้า ฉันไม่กล้า จะฉุดไว้
จะต้องเหงากัน อีกนานไหม ต้องนั่งถอนใจ อีกกี่ครั้ง
เอ๊ะหน้าตาคุ้นๆ
คุ้นมากเลยอะเหมือนผู้ชายคนที่เราเคยรู้จักมาก่อนเลย
ฟ้าเปล่าวะ
ยิ่งมองก็ยิ่งเหมือนพี่วีไม่รู้ว่าจะใช่หรือเปล่า
ก็ไม่รู้อะไร ทำให้เราต้องผ่านมาพบและเจอวันและคืนยังคงคิดถึงเพียงเธอใจน้อใจ สบตากันสักครั้งแค่อยากให้แฟนจะบอก เธอเป็นฉันไหมทุกอย่างในหัวใจจะบอก